ในเขตเทศบาลนะครับนะเอาของตำบลหัวเวียงก่อนนะ
ค่ะ
ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย13 ชุมชนคือ 13 หมู่บ้านนะครับนะส่วนหนึ่งอันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าชุมชนกกลากเราเนี่ยตั้งรกรากกันอยู่แถวริมแม่น้ำอยู่แล้วนะครับนะแต่
13 หมู่บ้านค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยที่เราได้รับผลกระทบกันอยู่ทุกวันนี้นะครับนะเป็นระยะเวลาต้องบอกว่าเป็น10 ปีนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่การบริหารจัดการ
อืม
น้ำ เพราะว่าสมัยก่อนผมเป็นเด็กๆนะฤดูน้ำหลากเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้มันเข้าทุ่งเข้าท่ามันไปตามธรรมชาติเราอยู่แล้วเรามีความสุขอะเรา
อืม
happy แต่มาทุกวันเนี้ย พอมันมีหน่วยงานเข้ามาบริหารจัดการเนี่ยนะคุณบล็อกนู่นคุณอุดนี่กันนะครับแล้วคุณก็ปล่อยน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยามาเนาะเหมือนเทน้ำใส่กระบอกอะคุณก็มาตามคลองเลยข้างๆซ้ายขวาคุณบล็อกหมดเลยเหมือนรีดน้ำตั้งแต่ข้างบนมา
ค่ะ อืม
นะแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ลุ่ม นะครับก่อนที่จะออกไปเข้ากรุงเทพอะไรพวกนี้นะฮะ ในขณะที่คุณระบายออกมาจากท้ายเขื่อนเนี่ย
อืม
คุณต้องซ้ายขวาซ้ายขวาตั้งแต่ท้ายเขื่อนเลย
อา
ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณบริหารจัดการอยู่ที่ 1,000
ค่ะ
นะครับคุณก็ตัดยอดน้ำมาก่อนซ้ายขวาซ้ายขวามาถึงเราสัก300ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
อันเนี้ยถือว่าท่วมเท่าปี54ไหมคะกำนัน
โอ้เกินแล้วครับ
เกินเลยเหรอ
มวลน้ำน้อยจริงแต่มันมากองที่นี่มันเกิน54แล้ว
เราอยู่กับน้ำกันอย่างเงี้ยมา นานแค่ไหนแล้วคะ
4เดือนกว่าแล้ว
ปีนี้ 4เดือนกว่า
ไม่รวมก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้มันจะมีน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมเอาที่หนักๆที่เราอยู่กันเนี่ย4
น้ำมา อา
เดือนกว่าแล้วครับ
ที่มันขังอย่างเงี้ยแล้วก็สูงขนาดเนี้ยนะคะ 4เดือน
ใช่ใช่ถูกต้องครับ มันสาหัส นะ
อืม
บางบ้านเนี่ยดูตามคลิปตามอะไรที่เขาออกไปเนาะที่มาเนี่ยหนุนกันจนอยู่หลังหัวหลังติดหลังคาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
การขับถ่ายการประกอบอาหารที่หลับที่นอน
อืม
ปีนี้ที่มันคือสุดๆแล้วคือมันมาจากกองอยู่ที่เราคนเดียวอะเข้าใจบริบทว่า ในพื้นที่ที่เขาจะต้องบล็อกนั่นคือพื้นที่เศรษฐกิจราชการอะไรทุกอย่างพี่เข้าใจได้แต่เราก็ save คนกรุงเทพ save คนปทุมธานีเหมือนเอาน้ำมาอยู่ที่เราเพราะเราเป็นที่ลุ่มต่ำแต่ถามว่าแล้วเบื้องหลังใคร
อืม
save เรามันเป็นมาเนิ่นนานแล้วเราก็ไม่ได้เคย อ้าปากบอกใครว่าเราไม่ไหวนะเราไม่ไหวเพราะเราเข้าใจด้วยเราเป็นที่ลุ่มต่ำแต่ปีนี้ที่เราต้องยื่นข้อเสนอหรือว่ามีข้อคิดเสนอความคิดเพื่ออยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับรู้ว่าเราไม่ไหวจริงๆมันปัญหามันไม่ได้ลดลงเลยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเรารับไม่ได้แล้วจนเรา
อืม
ไม่ได้หลังชนฝานะคะจนเราจมน้ำแล้วจมน้ำแล้วจริงๆเราถึงมันเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะทำได้ว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเราขอให้เห็นใจ
ขอส่งเสียงหน่
ใช่ค่ะให้เห็นใจคนในพื้นที่เราหน่อยแล้วก็ขอเรียกร้องกรมชลประทานพี่ขอเป็นเสียงหนึ่งเลยว่ากรมชลประทานคุณควรบริหารจัดการน้ำให้มันดีกว่านี้เพราะคุณหน้าที่โดยหลักอยู่แล้วคุณมีหน้าที่โดยหลักคุณมีจิตใต้สำนึกอะลงมาดูเราบ้างพี่เข้าใจแหละว่าเขาก็ต้องบริหารน้ำผลักดันไม่ให้เขื่อนเพราะเดี๋ยวมันรับผลกระทบจากพื้นที่แต่ในเมื่อคุณปล่อยมาคุณอย่าผลักแค่ภาระคุณให้มันจบคุณรักษาปริมาณเขื่อนรักษาพื้นที่ที่คุณคิดว่ามันเซฟได้
อืม
หน้าที่คุณมันจบแต่ไอ้คนที่มันได้รับผลกระทบอ่ะมันจมดิ่งเลยค่ะมันดิ่งกับการคุณเอาตัวรอดอ่ะเหมือนคุณผลักเอาตัวรอดให้คุณรอดแต่เราไม่รอดอ่ะ
มันไม่ใช่ว่าท่วมทุกปีจนชินอันนี้มันไม่ใช่
ไม่มีคำว่าชินหรอกเพียงแต่ว่าเราพร้อมรับมือเราพร้อมเตรียมการเพราะอย่างที่พี่บอกบริบทพื้นที่พี่มันเป็นที่ลุ่มต่ำติดแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ มันไม่ชินแต่ว่า
อืม
เรามีการรับมือเรือต้องมีทุกบ้านต้องมีอย่างเงี้ยเราเข้าใจมันเป็นบริบทของเราอยู่แล้วแต่มันเกินจะรับมือได้มันอยู่ไม่ได้นะคะข้างในอ่ะแต่มันต้องอยู่
อืม
ณตอนนี้เลยนะ ชาวบ้านเขาขออย่างเดียวว่าคือคุณจะระบายน้ำเพิ่ม นะครับ
อืม
แล้วก็2ก็คือเร่งเถอะเร่งระบายน้ำที่มันกองอยู่ในพื้นที่เนี่ยเร่งออกไปนะครับนะ
อืม
อย่าทำร้ายจิตใจเขาว่าโดยการเอาน้ำมาเติมให้เขาอีกวันหนึ่งขึ้นเซน2เซนมันก็มีผลต่อสภาพจิตใจเขาแล้ว
ค่ะ อืม
เนาะโอเคแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อมันน้ำแห้งแล้วอะไรแล้วก็ต้องมานั่งคุยกันเรื่องแผนเรื่องการบริหารจัดการระยะยาวเราอยากให้เป็นอย่างนั้น นะครับ เอาภาค เอกชนนะประชาชนมีส่วนร่วมในการ บริหารจัดการ ทุกวันนี้ชลประทานนึกอยากจะปล่อยก็ปล่อย ช่วงแรกๆก็ยังถือว่าโอเคยังพอรับได้แต่มาช่วงหลังเนี่ยปริมาณน้ำมันเยอะขึ้นแต่มีการระบายน้ำเนาะน้ำในเขื่อนก็ระบายออกมามันก็จะเป็นสภาพน้ำขึ้นน้ำลงแหละบางทีก็น้ำลบแค่ขอบตลิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ อืมแต่ว่าไม่ได้ท่วมพื้นที่ทั้งหมดขนาดนี้ใช่ไหมได้อันนี้
ไม่ ถูกต้องถูกต้องถนนในชุมชนเนี่ยใช้ได้กันหมดครับใช่แต่
ใช้ชีวิตได้ปกติ
ชีวิตได้ปกติ
อื
ก็จะมีผลกระทบกับคนที่อยู่ริมคลองบ้างในที่ลุ่มก็เป็นเรื่องปกติแต่ตราบใดที่มันท่วมถนนในชุมชนเนี่ยเราเริ่มลำบากแล้ว
ม ค่ะ อา อืม
เริ่มใช้ชีวิตลำบากแล้ว